เรื่องเล่าผี ตอน ดวงวิญญาณที่บ้านเจ๊ เรื่องราวที่พี่น้อง กำลังจะได้รับชมกันต่อไปนี้ ก็เป็นประสบการณ์ลี้ลับที่คุณดี้เคยได้ไปพบเจอมาครับ โดยคุณดี้ได้เขียนมาเล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เรานั้น กำลังตั้งท้องลูกคนแรกได้ประมาณ 5-6 เดือน ตอนนั้นแม่ ได้พาเราย้ายบ้านพัก มาพักแถวหลังโรงงานที่แม่ทำงานอยู่ โดยบ้านหลังนี้เจ๊ที่เป็นนายจ้างของแม่เรานั้นแกได้ซื้อเอาไว้ เพราะบ้านหลังนี้จะหลุดจำนำนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เจ๊แกซื้อบ้านไว้แล้ว ก็ปิดบ้านปล่อยร้างไว้อย่างนั้นมานานหลายปี พอเจ๊แกรู้ว่าครอบครัวเรานั้นเช่าห้องพักอยู่ เจ๊เขาก็เลยให้แม่เรา พาครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ เพื่อที่จะได้ช่วยดูแลทำความสะอาดบ้าน และจะได้ไม่เป็นบ้านร้างนั่นเอง โดยบ้านหลังนี้ จะเป็นบ้านสองชั้น ชั้นบนเป็นไม้ ชั้นล่างเป็นปูน ช่วงแรกๆที่พวกเราได้ย้ายเข้ามาอยู่ มันก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ ครอบครัวของเรา ก็อยู่อาศัยกันอย่างราบรื่นเรื่อยมา แล้วอยู่มาวันหนึ่ง พอถึงเวลา 3 ทุ่มกว่าๆเรากับสามี ก็ได้เข้านอนกันตามปกติ แต่พอตกดึก เราก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กดังขึ้นมาในบ้าน เราเองที่ตอนนั้น กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น ก็สอดสายสายตามองไปรอบๆแล้วเราก็ได้เห็นเข้ากับผู้หญิงผมสั้นผิวขาว ซึ่งเขาเป็นใครก็ไม่รู้ มายืนจ้องมองเรา จากนั้นเขาก็ได้พูดออกมาว่า ออกจากที่กูไป อย่ามานอนที่กู สิ่งที่เราได้พบเจอในตอนนั้น มันทำให้เราหวาดกลัวมาก แต่เราก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวหรือเปล่งเสียงตะโกนออกมาได้ เราทำได้เพียงแค่จ้องมองผู้หญิงคนนั้น จนร่างของเขาค่อยๆเลือนหายไป ส่วนเรานั้น ก็พลอยหลับลงไปตอนไหนก็ไม่รู้ พอตื่นเช้าขึ้นมา เราก็ได้เล่าถึงสิ่งที่ได้พบเจอให้แม่ฟัง ซึ่งแม่ก็ทำหน้าตกใจเป็นอย่างมาก แม่ก็เลยได้ไปเล่าให้เจ๊ฟังอีกทีหนึ่ง พอทราบเรื่องแล้ว เจ๊ก็เลยได้มาถามเรา เราจึงได้เล่าอธิบายถึงรูปร่างลักษณะของผู้หญิงคนนั้นให้เจ๊ฟัง ซึ่งพอเราเล่าจบ เจ๊ก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ ก็เลยเล่าเรื่องราวบางอย่างให้พวกเราฟังว่า ผู้หญิงปริศนาที่เราได้พบเจอนั้น น่าจะเป็นดวงวิญญาณเจ้าของบ้าน ที่เสียไปแล้วเกือบ10 กว่าปี เจ้าของบ้านคนนั้น เขาเป็นคนที่หวงบ้านหลังนี้มาก และตอนที่เขากำลังป่วยหนัก เขาเคยได้พูดกับเจว่า เขาจะไม่ยอมขายที่ดิน และบ้านหลังนี้ให้ใคร นอกจากเจ๊คนเดียว เพราะเขารักเจ๊เหมือนลูก จากนั้นพอเขาเสียชีวิตไปแล้ว บ้านหลังนี้ ก็เลยถูกปล่อยทิ้งให้ร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัย กระทั่งผ่านมาอีก 5-6 ปี เจ๊เลยตัดสินใจซื้อ เพราะบ้านจะหลุดจำนำนั่นเอง เรื่องราวที่เจ๊เล่าให้ฟังนั้น ก็ทำให้ครอบครัวของเรา พอที่จะทราบถึงต้นสายปลายเหตุ ของเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้แล้วล่ะ แต่เรื่องราวหลอนๆมันยังไม่จบเพียงแค่นั้น เพราะว่ามันมีอยู่คืนหนึ่ง ผีเจ้าของบ้านคนเก่า ก็ได้มาปรากฏกายให้พ่อของเราได้เห็น ซึ่งพ่อเราก็ตกใจ จนถึงกับขวัญหนีดีฟอไปหลายวันเลยล่ะ จนกระทั่งแม่เราทนไม่ไหว ก็เลยไปปรึกษาหมอดูร่างทรงคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ได้บอกว่า ดวงวิญญาณเจ้าของบ้านคนเก่านั้น เขาเป็นคนหวงบ้านของเขามาก เขาไม่ยอมไปไหน เขารักบ้านหลังนี้ และหมอดูร่างทรง ก็ได้แนะนำแม่เรามาว่า ในวันพระ ก็ให้ใส่บาตรกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณของเขาบ้าง แล้วตอนดึกสงัดของคืนหนึ่ง ขณะที่เรากำลังอยู่ในภวังค์กึ่งหลับกึ่งตื่น อยู่ๆเราก็รู้สึกคล้ายกับว่าจะโดนผีอำ แต่ก็เหมือนว่าผีจะอำเราไม่ได้ เพราะเราได้ห้อยท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ แล้วหลังจากนั้น เราก็ไม่ค่อยได้พบเจอเข้ากับเหตุการณ์หลอนๆอีก แต่คนอื่นๆในครอบครัวของเรานั้น พวกเขาก็พบเจอกับเรื่องราวลี้ลับอยู่บ้างประปราย ต่อมาเจ๊ได้ไปบอกให้ลูกสาวเจ้าของบ้านคนเก่า นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแม่ของเขา ให้ได้ไปผุดไปเกิด หรือไปสู่ภพภูมิที่ดี ซึ่งหลังจากที่ได้ทำพิธีในวันนั้น ก็ไม่รู้ว่าดวงวิญญาณเจ้าของบ้านคนเก่านั้น เขาได้ออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้วหรือยัง แต่ทุกวันนี้ บางทีก็ยังมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ดังอยู่ภายในบ้าน แบบหาต้นสายปลายเหตุไม่ได้ ซึ่งเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น มันคอยรบกวนจิตใจ จนเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ ก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านของแฟน แต่ทางแม่ของเรานั้น ท่านได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เกือบทุกวัน เพราะตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ แม่เราก็มีโชคกับการเสี่ยงดวงอยู่แทบจะทุกงวด แม่ก็เลยทำบุญใส่บาตรให้ดวงวิญญาณดังกล่าวอยู่เป็นประจำ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือประสบการณ์ลี้ลับที่ครอบครัวเราเคยได้ไปพบเจอกันมา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากคุณดีด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ